สะเทือนวงการโอ๋ ภัคจีราหลังโสดสวยสะท้านมาก ขึ้นแท่นเป็นตัวแม่ในวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับสาวโอ๋ ภัคจีรา ซึ่งเป็นทั้งนักแสดงและพิธีกรมืออาชีพ มีผลงานมากมาย ใครๆก็รู้จักความสวยความแซ่บตลอดกาลของเธอคนนี้ โดยหลังจากที่ทางด้านโอ๋ ภัคจีราได้เลิกลากับอดีตสามีเฟียส มัทุกร หลังจากใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง สิบสาม ปี ตอนนี้เธอก็สวยแซ่บขึ้นทุกวันล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยความแซ่บอีกแล้ว ด้วยชุดวันพีซสีครีมสุดแซ่บที่เพิ่งขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ เรียกได้ว่าหุ่นเสียมากๆ ขาวออร่า พร้อมกับแคปชั่นว่า รองรับความเซ็กซี่ได้ทุกหุ่นจ้า